สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ธงชาติไทยของเรานะคะบ่าวมืดเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีสื่อใหญ่มาหาลุงป้า แต่ก็กลับไปแล้วนะคะ กลับไปแล้ว เพราะว่าลุงป้ายังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ วันนี้ก็จะดูเงียบๆนะคะ บรรยากาศครึ้มๆ ฝนก็ตกปรอยๆนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดตก ตอนช่วงเช้าฝนตกแรงนะคะ พอช่วงบ่ายฝนก็หยุด แม่ดามาหาสิ่งหนึ่งนะคะ โอ้ ดอกไม้สวยมาก แม่ดามาหาสิ่งหนึ่ง แต่ต้องมาหาดูในทางนี้ โอ้ ดอกไม้สวยมาก ลมแรงแรง เสียงใบไม้นะคะ แม่ดาจะมายืมบันได ยืมบันไดลุงช่าง เพื่อที่จะไปปีนอะไร รู้ไหม เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะคะ นี่ แม่ดาเห็นแล้ว แม่ดาจะมายืมบันไดลุงช่าง ว่าไงจำปี จำปีหิวบ่ อ๋อ แม่ หนูหิวแม่ เพื่อมาช่วยน้องแมวนะคะ น้องแมวติดอยู่บนหลังคานะคะ ลงไม่ได้นะคะ 2 วันแล้ว มาเร็ว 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 มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว เอ้า บันไดกันเนาะ บันไดก็ข้างหนึ่งจบอ่ะ โอ้ ขาข้างจมน้ำ มาเร็ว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  มาเร็ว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  มาเร็วเร็ว มา เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 มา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  เร็วเร็วเร็ว เร็วมานี่เร็ว มาเร็ว กลัวทำไมฮะ กลัวแล้วขึ้นทำไม กลัวแล้วยังจะขึ้นมาอีก ข้อยก็กลัวตกเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อย รู้ไหมค่อยต้องกลัวตกขนาดไหน ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ กินกิน อย่าขึ้นอีกนะ ขึ้นไปข้างบนไม่ได้กินอะไรแล้ว ขึ้นไป2 วันแล้วเนี่ย อย่าขึ้นไปอีกนะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ดาก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะแม่ดาจะต้องแบกบันไดไปส่งนะคะ นู่นล่ะค่ะ ที่ ห้องน้ำนู่นล่ะค่ะเอามาที่ไหนก็เอาไปไว้ที่เดิมนะคะ ก็คือเอาน้องลงมาแล้วนะคะ หิวจัด โอ้ชาวบ้านเขาก็มาเลี้ยงควายนะคะ กินหญ้าอิ่มแล้วก็จะกลับไปนู่นล่ะค่ะ ไปนา มีฝูงหมานี่แหละมานะ ต้องไล่มันไป เดี๋ยวมันจะมากัดน้องแมว ไปเลย ไป ไปแบกบันไดไปส่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ